บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นแรกเจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีก ไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนหนึ่งคนได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาที ได้มีความหมายที่สำคัญ
อาจารย์
สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนที่ดูอยู่คลิปนี้นะเพื่อนๆ นี่คือเป็นของขวัญปัจฉิมเพื่อนๆทุกคนที่บอกกับมีนาเจเจทำให้ นั่นแหละ ไงต่อ
ก็ มาวันนี้นะคะเป็นวัน คือเป็นวันสุดท้ายแหละที่เราได้อยู่โรงเรียนแห่งนี้ใช่ไหม เราก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเยอะมาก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 พวกเราสองคนนะคะก็เลยจะเป็นตัวแทนนะคะเพื่อนๆนะคะ มากล่าวความในใจทั้งหมดที่มีกับเพื่อนรุ่นนี้ไปกันเลยไปดูหว่าพูดกันเลย
ขอพูดอย่างแรกก่อนเลยได้ปะเรื่องที่เพื่อนชอบหาว่าทำธุระอะไรอ่ะทำธุระอะไร
ได้ ใช่ไหม
คือนี่มาอัดคลิปนี้ให้คือก็แบบมันเซอร์ไพรส์ไง
แล้วพวกเราก็แบบว่าคือก็บอกว่าธุระ
ก็ธุระไงธุระไงทำโปรเจกต์ลับให้เนี่ย
บอกไปสิว่าไกด์มากี่เดือนแล้ว โห
คลิปนี้ตั้งแต่ปีเอ๊ะ ต้องคิดโปรเจกต์ตั้งแต่ปีที่แล้วก่อนจะปัดชีวิตว่าอยาก่ทำเพราะว่าเป็นช่วงที่เราทำคลิปโรงเรียนพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าไหนๆก็ทำแล้วก็เลยอยากทำตอนแรกจะเปิดในงานแต่คิดว่า
ใช ใช่
อะไรอะไรมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยก็เลยให้มาดูกันในห้องนี้แล้วกันนะใช่
ใช่ ซึ่งพวกเราก็เป็นสายวันไนท์มีละเข้านะคะตอนนี้ก็เป็น
วันที่ 15
วันที่ 15นั่นแหละมองไม่เห็นแต่ก็รู้แหละเพราะว่าดูชุดกูก็รู้แล้ว
ใช่
โอเคงั้นว่าเลยเมียจะเริ่มก่อน
ไม่ได้ก็ได้
โอเคก็ คืออยากขอบคุณทุกคนเลยอยากขอบคุณแบบอยากเรียงชื่อเลยอะได้ไหมเรียงชื่อมันจะนานไปไหม
โหแต่มันจะนานเกินไปนะ
โอเค
เราจะพูดภาพรวมทั้งหมดแหละกัน
งั้นเราขอพูดภาพรวมทั้งหมดนะก็ตลอดระยะเวลาที่เป็นเพื่อนกันมาเนี่ยคือเพิ่งจะคือเราก็มาสนิทกันจริงๆคือประมาณช่วงม.4 ม.5 ใช่ไหม มันเป็นช่วงเวลาที่ถามว่าสั้นไหมมันก็ดูสั้นมันแค่ปี2ปีเองแต่มันรู้สึกแบบความรู้สึกจริงๆข้างในมันเหมือนแบบ10-20 ปีเลยอะคือมันแบบว่ามันไม่ไว้ใจใครแล้วอะมันแบบว่าไว้ใจแค่เพื่อนกลุ่มนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เพื่อนกลุ่มเนี้ยคือเป็นเพื่อนกลุ่มที่แบบไม่เครียดอะคือ ทั้งเล่น เต้นอะไรกันหมดเรียนก็เรียน เละก็เละอะไรแบบเนี้ยคือมันไปด้วยกันได้ก็เลยรู้สึกว่าแบบตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคือมันดีมากจริงหรือบางครั้งมันอาจจะมีแบบผิดใจกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เนาะเป็นเพื่อนกันมันก็แบบลิ้นกับฟันอะเนี่ยมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างแหละแต่ว่าก็อยากขอบคุณทุกคนที่ไม่ว่ายังไงก็ยังแบบ เราก็ยังแบบกลับมาคืนดีกันแล้วก็ยังกลับมาเป็นเพื่อนกันอะไรแบบนี้ในหลายๆเรื่องเนาะแล้วก็เราทำเรื่องดีๆไว้มากมายให้โรงเรียนเบญญาภาอันนี้ไม่อยากจะอวยแต่มันก็ต้องอวย นั่นแหละแต่ก็ขอบคุณทุกคนเลยที่แบบมีเวลาดีๆร่วมกันแบบเยอะมากอันนี้อยากขอบคุณจริงๆทุกคนทำให้แมวรู้สึกว่าทุกคนเป็นเหมือนบ้านแล้วก็ผู้ชายก็ให้เกียรติเพื่อนผู้ชายทุกคนก็ให้เกียรติเพื่อนผู้หญิงมากๆเลยก็เช่นผลักลงน้ำบ้างต่อยบ้างเตะบ้างอะไรแบบนี้ <laughs> ก็นั่นแหละก็ให้เกียรติจริงๆก็ให้เกียรติแบบ ใน part นั้นก็คือให้เกียรติแบบสุดๆเลยส่วนผู้หญิงเนี่ย ก็อยากจะขอบคุณในทุกๆเรื่องเพราะว่าเพื่อนผู้หญิงจะคุยกันบ่อยเพราะว่าจะเป็นเพื่อนสนิทเป็นกลุ่มเดียวกันก็จะรู้สึกว่าโอเคเรารู้สึกว่าเขาเป็นที่พักพิงของเรา ใครที่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองอะอยู่แบบเขาเรียกอะไรวะอยู่รู้สึกแบบรู้สึกโดดเดี่ยวอะ ให้กลับมาตรงนี้ได้เสมอมีนาเกวะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน คุณอะเดินไปข้างหน้าได้เลยทำตามความฝันคุณได้เต็มที่เลยยังไงเรารออยู่ข้างหลังคุณคุณไม่ต้องเดินมาเดี๋ยวเราจะเดินไปหาเราจะวิ่งไปหาคุณเอง ยังไงก็ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างมากๆนะคะก็ไม่อยากจะพูดซึ้งมากเพราะเดี๋ยวมันจะน้ำตาไหลเพราะว่าตอนนี้อาจจะกำลังน้ำตาไหลกันอยู่หรือเปล่า
เออ
อาจจะใช่แต่ก็ขอบคุณนะคะที่ร่วมเส้นทางดีๆมาด้วยกันยังไงก็รักทุกคนมากๆค่ะ ต่อเลยค่ะ
ส่วนของนี่เหรอ ก็รู้สึกว่า ตอนแรกคิดว่าแบบก็คงจะแยกแบบเป็นกลุ่มชายกลุ่มหญิงอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่า คงแบบก็คงแยกกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนจบอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่คิดว่าเราจะสนิทกันมากกันถึงขนาดนี้ถึงขั้นว่าบ้านคนนี้ไปไปไหนไปกันหมดทุกคนไปไหนไปกันหมดอย่างแบบไปบ้านครูอาร์มเนี่ยก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะมารวมตัวกันได้แบบนี้เนาะแล้วอย่างเช่นแบบเวลาทะเลาะกันก็ดีที่ว่าแบบเราก็มานั่งปรับความเข้าใจกัน ส่วนเรื่องที่ผ่านมาม.5 ก็ มันเป็นช่วงเวลาที่พลิกผันชีวิตทุกคนจริงๆนะแบบม.5 คือ อยู่ก็ทุกคนสนิทกันหมดมาสนิทกันแล้วก็แบบ ทำงานก็อยู่ด้วยกันอยู่กันจนดึกไม่มีใครทิ้งกันนอกจากว่าทุกคนมีเวลาชีวิตของตัวเองเนาะมี ธุระส่วนตัวอันนี้ก็เข้าใจแบบเวลาไปเที่ยวไหนก็ไปอะไรอย่างเงี้ยถึงบางคนจะไปไม่ได้อย่างเงี้ย ก็ คิดไม่ออกเลยแต่แบบ
จริงมันอยู่ในแบบ
มันอยู่ในความรู้สึกอะแต่มันพูดออกไปคำพูดมันยากอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รักทุกคนรวมถึงความคุณมิวด้วยอะไรอย่างงี้รักทุกคนจริงๆแบบขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมาแบบทั้งไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องส่วนตัวทุกๆอย่างที่เราเจอมาด้วยกันหมดเชื่อว่าชีวิตมัธยมพวกเรามันสุดยอดมากจริงๆ คิดตอนแรกคิดว่าคงใช้ไม่คุ้มเลยแต่ว่านี่ยิ่งกว่าคุ้มอีกทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องชีวิตเรื่องไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย เลิฟยูนะทุกคนร้องไห้กันอยู่หรือเปล่าถ้าร้องไห้ก็ฮือกันนะคะ
ก็กอดกันได้เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้
นั่นแหละ เดี๋ยวเราก็ต้องแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตอีกแหละ ใครที่รู้สึกว่า แบบคงคิดถึงเพื่อนก็ยังไงก็จะอยู่กันตรงนี้เสมออะไรเงี้ยมันก็ทักกันมาได้ตลอดแบบเพราะยังไงพวกเราก็ไม่เคยทิ้งกันอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ แบบอยากให้ทุกคน ไปเจอเพื่อนใหม่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเจอสังคมดีๆไม่อยากให้คนไปเจออะไรที่มันรู้สึกว่ามันทรมานจิตใจตัวเองอ่ะ
จริงทรมานกายด้วย
แต่ ใช่ อยากให้เจอสังคมดีๆใช้ชีวิตให้เต็มที่ แล้วเดี๋ยววันไหนแบบเราค่อยนัดมาเจอกัน
นั่นแหละทุกคน
นั่นแหละ
เศร้าๆจะร้องไห้อะทุกคน
<laughs> มันพูดออกมาเป็นคำพูดไม่ค่อยได้คือมันอยู่ในความรู้สึกอะ
มันอยู่ ในความรู้สึก
เชื่อว่าแบบหน้างานน่าจะร้องไห้แล้วในนี้ก็น่าจะร้องอาจจะมีแหละอาจจะมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ นั่นแหละทุกคน
ถ้าพูดมากกว่านี้มันจะนี่นะ
ใช่เดี๋ยวมันจะซึ้งเกิน
แต่ยังไงก็อยู่ตรงนี้นะคะทุกคน
เลิฟอยู่นะ ไว้เจอกันในวันที่
ชาต้องการ
ชาต้องการในวันที่เขาเรียกใช้งาน <laughs> ยอ
ทุกคนทุกคนทุกคน
บ้าเดี๋ยวเขาอยู่หรือเปล่า <laughs> มาพูดแบบนี้ <laughs> ไม่มีอะไรนะทุกคนไม่มีอะไร แต่เชื่อว่า <laughs> ไม่อยู่หรอก
ไม่อยู่หรอก
โอเค
โอเค
โอเคบาย ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้ไม่นานจะนานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จักยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้ไม่นานจะนานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จักยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ